บายดีป่าลุงทักทายสบายดีเบิร์สู่ทุกคน พ่อใหญ่อ้อยกะเอาทันวาหน่อยด้วยจ้า
โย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 ไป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 
เอื้อหลีกระพัดขพัดด้วยจ้ะป่าลุ
เอาแม่น่ะที่ยังบ่นะ
ง
มันสิเน่าก็บ่ทันแม่น่ะที่แม่ เอาละ
ไอ้ไม่นำให้ซ้ายจะก็เปิดบ่ได้
เป็นอะไรเลย
ให้ซ้ายจะเปิดบ่ได้
โอ้ยพ่อใหญ่เอ้ย จับปูใส่กระด้งแล้วนะขอ ดื้อบ่ ดื้อบ่
เลือกมันให้นาชาอะไรเลือกมัน
เออพ่อใหญ่เมื่อยเลย
อ๋ออะไรนะ
โอ้ย แหง ตอนย่างได้ย่างเอาไว้ในท้องลูก
โอ้ยให้ให้ไปเอาบ่
อ้าวคือมีน้ำแกง
อะไรป้าป้าโค้งอะไรล่ะเนาะ
นี่
ปิดแล้วนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อืมปิดอ่ะ
คือมีน้ำ
ไปกินข้าว
ใช้ขาตั้งออกมาแล้วบ่เขานะ จุกจุกแล้ว เบิ่งจะเขาพัดผ่อนขึ้นก่อน วะ
เดี๋ยวจิ้นปลานะแม่
หืม
ชิมปลาดิ
จิ้นปลานะ
กินปลาอันแกงนี้
อือ
เออเอาก็เอาซะ
ตักตอน มีแกงปลานะพี่น้อง
อืมเมื่อมันเถาบ่อน เออก็เด้อไม่ใส่แม่เบิ่งก็เด้อ
อืมมาเนี่ยมาเนี่ยเบิ่งก่อนลูก
นี่ก่อนยังมันกลางเด้อ กลางเข้าห้ามเด้อขาคอเด้อ
เอ้ยอย่าพอกินติมาทา
กินรถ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  เพื่อนจะเห็นยังดิ
เอามาหมูปี
โอ้
เอาน้องเนี่ยจุ๊บ
ปิ้งหมู หมูปิ้งปิ้งหมู
เฮ้ยน้องไปยุบจังน่ะเด้อเด้อไปโอ้อยู่อยู่อยู่ลุกไปเลย
มานั่ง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 
อยู่แล้วเบิ่งก่อนอีกมาพี่
ป่าลุง
โดยกินข้าวนำกันเด้อพี่น้อง
โอ้แม่ครบหน้าครบหลัง
คือเก่าหั่นแหละจอมป่วน
สบายดีป่าลุง
อ้าวขุบหาขุบหลังไปละโอ้ย โอ้ยบ่ได้ลูกบ่ได้ไม่ใช่ข้าคอ
เอาไปจับ
เอาสิปอดเลยนี่
จับไปอีกหน่อยจ้ะ
เอามาตกแกงปลาขอใหญ่
เจ้าไม่ต้องขอจุไปข้างๆ
บวงครบบ่ โอ้ยคายเลย
น้องน้องน้องแกงปลาจ้ะ
มันช่างป้าถือบ่ฮะ
ยังไง
มาพ่อใหญ่ยับเขา
เชียร์พ่อใหญ่แน่
ไปไป
สบายดีพี่น้อง
เด้อบ่
ไปดี
สบายดีป่าลุง
สวัสดีพี่น้อง
มากินข้าว
สบายดีป่าลุง
อื้อหือบ่ให้ยุบโอ้ยบ่ให้ยุบให้เห็ดโอ้ยจะมันหาย
เฮ้ยทำ
ฮะ
ใครอะไร แต่ว่าไม่เหล็กแล้วเหล็กก็หักละ
แค่เป็น
เจ็บเด้อเป็นช่างเด้อ
ไอ้ขวา
โอ้ย หน้าขุบลังอยู่ลูกก็ได้
ตัวนี้ก็ขวา
อือหือมันหยาบ
เขาเนี่ยขัวก็มันต่าง
เลยลงไป เลยลงหัวหน่อย เมื่อลูกเอาหัวมาไหน
มาลูกจะไปเห็นยังจะเผามาพี่มาพี่มาปอดมา โอ้ยหำเอ้ย หำมาพี่หำมา
อืม
แม่ปอดเนี่ยเอาเอามามามาแกง แกงปลา
เอาก็
อืม เอาหน่ายดิ
อืม เลย
มา
คนหน่อยได้เพาะคนหน่อยก็ได้
พ่อ มันมัน
อืมมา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 
มัมมัม ปอดบ่
โอ้ยขอโทษจ้ะถอยออกมาอีกหน่อยหน่อย เออ อืมเทินดูไป
ไปแล้วพอ
โอ้ข้างนั้นก็ข้างนั้นก็พี่
อื มกอดแล้วก็
น่ะ
หากด
เอาแพ้เออแพ้เออก่อนแพ้เออนะแพ้จุ๊บแบบก่อน
ไปเลย
กอดกอดพญาอ้อยแน่กอดพญาอ้อยแน่
อ่าอืม
นะ
น่ะโอ้
โอ้โห
น่ะ
ยังได้
กอดขี่รังลูก
อืม
ยังได้ก๋วยเตี๋ยวเลย
ใช่อ้ายเด้อ้ายเด้
เกี้ยงมาเกี้ยง เกี้ยงเกี้ยง
ห่อวง
กอดอ้ายแน่กอดอ้ายแน่
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
เออทำกอดอ้ายเด้อ แพงยาเลยเด้อแพงยาเลยแพงยา
ไป
หาอ้ายก่อน
เออบ่แพงหัวคนน้อยใจเด้
ฮะ
เออ
เอ๊ะ
ไอ้แพงยาบัดนี้แพงยาบัดนี้แพงยา
ยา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 
แพงยายังแพงยายังห้องแก้มยายัง
น้ำ
โอ้
เออ
เก่ง
โอ้แค่งานเนาะ
แพงไพ่อีกบัดนี้สิแพงไพ่อีก ไปเลือกมึงดูแพงไพ่มาหาแพงไพ่
ที่สะดุอืมไปหาหลีเลย
แพงไพ่
โอ้ย
ไปสิจังไดไปสิจังไดไปสิไปทางใด
แฮมดู
ยังไงวัน
จุ๊บแบบเออก่อน
เอ้า
เห็นแม่ไปกราบขึ้นอีกเลย
เลือก
จ้องใจ
ไปแล้ว
แพงไหมแพงไหม
ลืมไปแล้วไปห้องไหนลืมไปยังไงเนาะสิวะ
แพงแพงไอ้ดอกแล้วแพงไอ้ดอก
แพงใคร
อยู่ลูกอยู่
แพงไอ้ดอกเลยแพงไอ้ดอกเลยไอ้ดอกมาแพงนั่นน่ะ
ได้หรอกเด้อ
เขากลับเลยก่อน
มาจับ
ไอ้แบบ แพ้ไม่ยอมแพ้ไม่ยอมห้องเก็บไม่ยอมห้องเก็บไม่ยอม
เอาไปใช้
เออเออ ช่างไปหายุบช่างไปหายุบ แต่มันดิบมันก็จับ
ไป แพงแพงแพงยาได้แพงยา
แพ้ไงห้องกันไงห้องกันไง ไปอีก
อืม
อืม
บอกอย่างนั้นไปมาคุณลูกแม่สิ
เอา
แม่ล้ม
ลบเอ้ยลบแล้ว
เอาลม
เบิ่งมันขาดตีเฮ้ย
ย่องอ่อนแล้วบัดนี้ ย่างไรก็ย่องอ่อนแล้ว
ย่างดูแล้วเว้ย กระดูกก็อ่อนแล้ว
แพงไผเด้
อะไรบัดนี้
มันยัง
ป่อน
ยำยำ
อ่ะ
โอ้เลือก
แพงอ่ะ
เรื่องที่บอกไว้ที่ได้
อืมแพงข้าวบ่
อืม
เอ็งนักษาบ่
จะปวดแหละ
อืมพอแล้วมันบ่กิน
เขากำลังหาที่
บ่กิน
อ่ะถ้าปล่อยจะกิน
มันบ่คายคือเก่าหั่นแหละมันบ่กินหลักอาหาร
เอาน้ำก่อน
มันกินกับกินไก่ก็แล้ว
ไปทุบมัน
แม่นปออื่นเลย อย่าให้มันคายกิน กิน โอ้กระตุกคือสิบินแท้บัดนี้ ยับเข้ามาเลยบัดนี้
กระดูกบิน
นับเจ็ดอันพะยาอ้อยนะพะยาอ้อยยังเขามาอีก
บินแต่ว่าถึงกับถึงหักอยู่ดึงมาบัดนี้เรา
โอ้อะไรยังน่ะ
อาสิป้าสิ
อืมกระปุ่น
มันเขาบอกช้า
กระปุ่นคือว่ามันกินดิบ
ท้องทำมือช้าอีก
มาคนน้ำเด่นนะ
ยังไหวอยู่
อืม
โอ้ยบักหำ
โอ้ย
เจียก
บัก
นะอันนี้ก็โอ้ยกินหรอกนี่มันก็ยากอีก ไป
เขากูจัก
เออ
ไปแพงอ่ะไปแพงอ่ะ
มาพี่มาพี่
จะได้
แพงอ่ะ
บ่เห็นบ่เห็น แม่ไป
แพงอ่ะไปแพงอ่ะแพงอ่ะ ไอ้สิเมื่อปลาด้วยนะเขาบอกแพง
อืม
เร็ว
มาเลยมาเลยมาเลย น่าน่าน่า
เอาเชื้อเชื้อ
วงบักอยู่เนาะอย่างนี้
โอ้ยถึงดิ แม่มึงบ่ได้กินข้าวดอก ลูกซะนี่
หัวอีก
หัวควัน
นี่จังหวะจังหวะนี่
เห็นไหมหัวควันแม่ แทงหัวควันแม่
ไม่ใช่ไปโคม
อะ
กระปุ่นอยู่ตู้เย็นได้ลีดยังมันบูดได้
เย็บเย็บอะไร เย็บ ยัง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  ยังเด้อเออ
ยังอยู่ดิน
มันหนักบ่กินเลยครับผุดเนาะ
ไม่ใช่
เงิน
กินแล้ว
แซ่บได้ อืม ยังคนอยู่
ตอนนั้นเลย
เอายังคงกับยังระบาด
ตอนก็อยู่ ตอนอยู่น้ำกันหั่นแหละ โอ้ถ้าบ่มีเนื้อดอก แซ่บแล้ว
อืม
นี่มันคือสิเผ็ด
ขายเพชร
อืมมากินกับบ่ได้เผ็ด
แซ่บบ่
อืม
ขอบคุณมากครับ
พูดเล่นนี่เด้
เขาเห็ดเราซื้อเราซื้อบ่
เขาชื่อ
เอาแม่นี่กระปุ่นนะเอาบ่ เอาไปนั่นนะคะ
ให้รู้มันป่าส่วนประเทศว่ามัน ป่าห้าง
ไอ้ยา
นั่งใกล้ไปได้น้ำร้านเห็ด บ่สู้จ้ะ
มามา
จะเห็นยังกันนะ มัมมัม
พักแสบอยู่
แค่อะไรที่เราสั้นเนี่ยโคเราก็เราก็ให้สปายครับไปปีไปเที่ยง เราสั้นมันเรายาเลย
อืม
พอซื้อยาโซ่สูงเราก็ให้เลย
เบิ่นน่ะเนาะ
อืม คือหลักของเรา
โหดเนาะ
เอาหน่อยฉันเนี่ย
จะไปหลักของหัวให้ตาหลก
คนหนังสือปลา
อืม
ต้องมาใส่ปลากระหลอกเลยนี่
อันนั้นแล้วเป็นหนวดนั่นแล้ว
ถ้าหนวดนั่น
เห็นบ่
คือช่วยนะ
เห็นบ่แพ้มันก็มาหนวดนะมากระลกมันเขาว่าอยู่แล้วว่าเอง
เก่าๆนะ
โอ้ยที่อยู่เขาได้ใส่ถุงยางแต่เก่าได้ ไม่เนาะขามันก็ได้
เอานี่เอามามา
จะไปโอ้ยเลย
หลอกมือจะใช้หนึ่ง
อืม ให้เราจะมาสั่นต้นมา หน่วยมันเรา
แล้วถ้าสื่อจะไปแล้วนะคะถ้าสื่อจะ
เลยซัก
ทักที่สามร้อย
เดี๋ยว
บ่ชื่อแล้วเนาะ
อืม ซื้อแล้วเขาก็ เห็นเรากันนั่นสิเรามาไข่หรอ
บอกแล้วนะเจ้าก็ได้
คนว่าเห็นเรา
เจ้าได้แล้ว
เล่นคนนี้คนเห็นเล่นนี่นะ เนี่ยคนมีรถเขาเลยไปบอกเราหลัดเอาน้องคนแล้วคนนึงว่าเอา อยู่น้องพุกมาเขา นี่จะว่าคนมาคนเดียวเราหลัดเอารถอย่างนี้ผม
บอกแม่มันเท่นก็ได้
ผมมีรถไปนะ
บอกแม่มันเท่นบอกเล่าเหรอ
อืม
โทรบอกก็ได้คันจะว่า ว่า มาขลกคนนั้นคนนี้มาคายเจ้าให้เจ้าว่า
อืม
แล้วก็จะไปถ่ายที่ของเรา แล้วก็จะไปถ่ายของเขา
ก็ก็
นี่แหละ
แล้วจะบอกให้กูให้เงินกับบ่จักมันผู้บอกเราก็จะให้เงินบ่จัก
เราให้อยู่แล้ว เขาจำชื่อได้ถูกยัง
ยอมเนาะ ยอมนั่นนี่แหละ ยังก็เอา
คือนี่เดี๋ยวก็ได้ เออเขาเก็บออกแล้วเออ เก็บเนาะ
บทเก็บอะไรเนี่ย ฮัลโหล
เตียงนั่นว่ะ
เจ้าว่า
อืมนั่นตารถเขาว่ะมันน่าเก็บออกเลยพื้นนี่เขาว่ะเออเขาเก็บพื้น แต่เขาเขาจื้อนะฮัลโหลหลังห้องกับป่าเลย
เคยเห็นเนาะ
อืม
มันสั่นอยู่ที่นั่นนี่ล่ะ
เดี๋ยวผมบอกกับสั้น
เป็นของเก่าคือเก่า
ไม่รู้แล้วไม่รู้เรื่องแม่ฉันฉันยังยากเสียแล้วนะ
ได้แล้ว
อืม เนาะคนบ่อยากถือเด้อ
อืม ลุงไม่ค่อยถือเรื่องฮัลโหลแล้วนะ
เนาะ
อืม
ก็แม่ได้ตลอดหัว
ได้อีกแล้วเหนื่อยไปใช้นะ
ขนาดเลทมา
เลี้ยงแม่
อืม
หาบอกพวกมันอยากขึ้นได้ของพญาโพง
เลทมา
อืม
ไม่น่า คุยเพราะว่าเนี่ย อันขนาดเขาเลทเขาได้เงินได้ฮะแล้วมาให้โลกเนี่ยแล้วก็ยิบไปเขาไปแล้วยังเขาจะอาปาก
ไปหาย
เราได้เอาเองนะ
อืม
อย่าเอาอย่าบ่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 
นี่เดินตะหลินนี่เลยนะ ชาก็ยอมเพราะ
หาเสีย
ถ้าเราหมดพวกก็อุ่น
สิบสามพันนี่ขอคืนแล้วก็ให้
แหละมันจะใช่
อืม
ส่งให้หน่อยกว่าส่งให้
ชอบพันกิ๊บ
แล้วส่งไหน
อ่ะ
อืม
เขายิบไปบดอ่ะชาแบบงงแล้วชาจนอ่ะปะ
กับที่นางคน
แล้วได้เอง
อืม
ทั้งคนเขาจะไปให้เนาะจำเสียสิบสามพัน
จ้ะ แล้วเราตีอะไรเนี่ยเอ้าเฮ้ยมัน
โอ้ย
มันเป็นแสนเนาะ
จะได้
อ๋อ
อืมแล้วไปให้ได้
จะบอกเลยนี่
มาด้วยเหงาให้
มาแม่
กี่
เด้อ
มาแม่
เขายังเอาเงินจาก
ยกมาแล้วเขา
ยก มาเบิด แล้วเนี่ยอ้อยเอ้ยเจ้าคนเจ้า
เอาเนี่ย
อู้
แต่บอกไปดอกแต่ตาม
อู้อู้
เหนียว
นอกเขาเย็น
อู้
ไปให้หยอก
แล้วจะไปทางไหนต่อบัดนี้พ่อ
ไปทางไหน
ไป
ไปแม่ละ
โอ้ยเงิน
ไปหยุดตอนไหน
เราบ่ทันมีถ้าเรามีแล้วก็ไปคือเก่า
ไปหยุดจ้ะ
อืมเออหลัง
อืมอืม อีไปแล้ว เนยเนยจับจับจับ
เลยน้องนะ อืม
มาหัว
ดูดิพี่น้องโอ้หามือแม่หมดกินดอก ป้าป้าลูกลิ้นปะ ข้าวลูกลิ้นกระลำปะ
ขอปุ่นของมึงใคร
แล้วนอน
เอาดอกกินบะข้าวปุ้นไหม ปุ่นมาสดมั้ย
อันนี้น้ำนี่ น้ำนี่
ไปลงไป
อันนี้
ไปห้าไป ทำกินกระเทืองว่าอยู่คนละจังทีเลยย่าง
พิมพ์ยังไม่ยังเขาเลย
อิ่มแล้วขอไปกินข้าวปุ้น
ไม่ป่าเลย
ไม่ใช่เลย มาลูกมาข่อยคอเนี่ย
มันปลาหนังไก่มัน
น้ำน้ำยังไง ขั้นตอนใจมันถึงนี่ที่ ไปห้ามลงไปไป ผู้น้ำอยู่ผู้ร้อย
อืม
น้ำอยู่คนไทยผู้ไปเอาไปกิน
กินหรือไม่ไม่ข้าวปุ้น
กูจะอ่านพี่กู
ก็ดี
ไหนไอ้ป้าเฮาเทพ
มาคั่วมึงจะกินอีก บ่ได้กูจะ
พี่เอาไอ้กินบ้าข้าวปุ้นนี่
นี่แหละ
กินเขาเลยไปจะกินห้องบกก่อนกินรถ มึงกาบ่เบิดลงแบ่งกินกูจังสิไปแล้วกูจังสิกินกูสินอนก่อน
มาซะไป
ไปลงลูกไป
เนยนะประมาณนั้นค่ะ
นี่นี่
ให้แม่มันกินก่อน
อย่าเตียงสินะ เตียงกัน
เอาเพื่อนนอนให้ได้
ให้เสียงจ้ะ
เตียงอีกก็หนึ่งเลยเนี่ย โอ้ยเตียงอีกก็หนึ่งเลยเลยจ้ะ
แป้งเนี่ย
โอ้ยาง เออไก่ไก่ไม่แดงเลยไม่ไม่ดำใด ไก่นอนในหาไก่ที่
เขาเห็นไก่ไม่ดำอยู่นะ
ไก่ไม่แดงลูกต้องโผล่ลูกลูกอะไรได้ครับ เออลูกทำเขา
พอกันคลิปหน้าพี่น้อง